นี่นะครับ ผมจะพามาเยี่ยมนะครับเอ่อเป็นฟาร์ม โคขุนนะครับ ของกำนันนะครับกำนันตำบลยางโกนนะครับอำเภอนครไทยนะครับ นี่ครับเป็นฟาร์มโคขุนนะครับ ดูการจัดการนะครับ เราให้ดูการจัดการนะครับ ดูแบบการจัดการแบบง่าย ๆนะครับ เรามาดูเหมือนมาดูงานนะครับ มาดูว่าเขาทำอะไรกันดูนะครับนี่รางหญ้านะครับ ดูรางหญ้า ทำแบบง่าย ๆนะครับ ตั้งก่อบล็อก แล้วก็ฉาบ ฉาบให้มันเป็นตัวโค้งๆนะครับ โค้งทวีเนี่ยครับ เห็นไหมครับ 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 โค้งแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ให้โค้งแบบนี้นะครับ อ่า เวลาเราใส่อาหารอะไรปุ๊บมันจะได้ไม่หกนะครับ ดู นี่ครับ นี่ครับ เขาจะใช้เป็นฝุ่นข้าวโพดนะครับ ในการเลี้ยงนะครับ เนี่ยละอองข้าวโพดหรือฝุ่นข้าวโพด นี่นะครับ เห็นไหมครับละอองข้าวโพดฝุ่นข้าวโพดนะครับ ในการขุนนะครับ เขาจะขุนอยู่ประมาณสามถึงสี่สามเดือนนะครับสองถึงสามเดือนนะครับ แล้วก็ขาย เนี่ยนะครับ ตรงนี้เขาจะอ้วนเร็วถ้าใช้ฝุ่นข้าวโพดนะครับ ถ้าเขาใช้ฝุ่นข้าวโพดเขาจะอ้วนเร็ว อ่า เรามาดูดูดูน้ำนะครับ ดูน้ำเห็นไหมครับ น้ำ อ่า ดูน้ำนะครับ ดูน้ำ น้ำนี่ต้องมีตลอดนะครับ ถ้าเกิดวัวที่ว่ากินในฝุ่นข้าวโพดนะครับละอองข้าวโพดเนี่ยต้องมีน้ำตลอดเพราะว่าฝุ่นข้าวโพดค่อนข้างจะแห้ง แล้วเขาไม่มีน้ำมันไม่เหมือนหญ้าครับหญ้าเขาจะมีน้ำอยู่ในตัวอยู่แล้ว อันนี้มันเป็นฝุ่นข้าวโพด เราต้องมีน้ำให้ตลอด ถ้าเกิดว่าขาดน้ำปุ๊บวัวอาจจะเป็นในเขาเรียกอะไรสามสิบกีบแห้งอะครับ มีครับเคยเจอครับ เคยเจออยู่ วัวสามสิบกีบแห้ง เราก็เคยเจอ อ่ะมาดู มาดูรางอาหารนะครับ แบบประยุกต์นะครับ แบบประยุกต์ แบบประยุกต์แบบว่า ง่ายๆเนาะอ่ะง่ายๆดู ใช้ถังนะครับ ถัง ถังน้ำเนี่ยถังน้ำเนี่ยร้อยลิตรหรือว่าร้อยลิตรนะ ดูดูประมาณเอานะครับ ยาวประมาณสัก
หนึ่งเมตร
ยาว ยาวประมาณหนึ่งเมตรนะครับ เนี่ย ต่อต่อหนึ่งตรงงานนะต่อหนึ่งกระถางเนี่ย แล้วเขาก็ตัดตัดครึ่งนะครับผ่าครึ่งแบบในแบบแบบที่เห็นนี่เลยนะครับ แบบที่เห็นเนี่ย แล้วเขาก็ทำเป็นบล็อกครับทำเป็นบล็อกไม้แค่นี้ครับ นี่เป็นบล็อกไม้แค่นี้เห็นไหมครับบล็อกไม้ แล้วก็เอาไอ้ถังอะเทิน วางลงไป เอาถังเอาถังวางลงไปนะครับ กะให้ได้ให้ให้ได้ปริมาณถังพอดีนะครับ วางถังลงไป แล้วก็ตอกตะปูนะครับ แล้วก็ตอกตะปูลงไปนะครับ ตะปูนี่เป็นตะปูหมวกนะครับ เป็นตะปูสังกะสีเห็นไหมครับ จะล็อกอย่างดีเลยเห็นไหมครับ นี่ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับเนี่ยล้างง่ายๆครับล้างง่ายๆ สำหรับการเลี้ยงมือใหม่เนาะแบบว่าใครที่ว่า ทุนน้อยก็อยากเลี้ยงอะไรอย่างนี้ก็ลองลองทำดูครับแบบนี้ต้นทุนต่ำครับ แต่ประสิทธิภาพสูง ไม่หกครับนี่เห็นไหมครับ ไม่หกไม่มีหกเห็นไหมครับ ดูดูสังเกตดูนะครับ ไม่มีหกเห็นไหมครับ เนี่ยไม่มีครับ ไม่มีการหกเห็นไหม ไม่มีการหกไม่มีการสูญเสียอาหาร เพราะอาหารตรงนี้นี่ที่นครไทยนี่ขายกันอยู่ประมาณละอองข้าวโพดนี่ขายกันอยู่ประมาณตันละสี่พันครับ ตันละสี่พันบาท อย่างวัวพวกนี้เขาก็จะเป็นเอาวัววัวผอมนะครับวัวโครงที่เขาเรียกวัววัวผอมหรือวัวโครงครับเอามาขุน มาขุนให้อ้วนเสร็จปุ๊บแล้วก็ก็จะส่ง ส่งลงค่านะครับส่งไปทางทางภาคอีสานนะครับพวกนี้จะขุนไปแล้วก็ไปส่งที่ภาคอีสาน ดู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 ไปเรื่อยๆนะครับดูไปเรื่อยๆอ่าเขาจะทำแบบกันเหมือนกันเห็นไหมครับ แล้วแต่จะประยุกต์นะครับแล้วแต่จะประยุกต์เราให้ดูแบบง่ายๆดูแบบง่ายๆต้นทุนต้นทุนไม่สูงแต่แต่คุณภาพดีนะครับดูเห็นไหม เห็นไหมครับ เนี่ยวัวเขาก็อยู่ได้ดีนะครับวัวอยู่ได้ดี อันนี้ก็จะเป็นคอกรวมครับคอกรวมใหญ่ก็จะมีวัวหลายตัว ประมาณสักสองเดือนสามเดือนเขาก็จะจับทีนึง กำไรก็อยู่ประมาณตัวละสองพันสามพันถึงสี่พันบาทนะครับสองเดือนสามเดือนเนี่ย ดู เห็นไหมครับทำง่ายๆครับทำง่ายๆอย่าลืมนะครับตัวนี้ครับตัวกดคอนะครับตัวกดคอ ตัวกดคอนี่ต้องมีนะครับตัวกดคอนี่ต้องมีเพราะถ้าเกิดมันไม่มีตัวกดคอปุ๊บ เวลาเอาเข้าวัวเอาหัวเข้ามากินเสร็จปุ๊บเขาจะสะบัดครับสะบัดสะบัดพอคาบปุ๊บแล้วก็สะบัดแล้วก็อาหารเนี่ยจะเสียหายครับจะหกเลอะเทอะจะสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุนะครับเนี่ยตัวกดตัวเนี้ยต้องมีนะครับตัวกดอะกดคอ เห็นไหมครับเขาจะมีตัวกดคอทุกอันเลยเห็นไหมครับแล้วจะไม่หกนะครับเห็นไหมจะไม่หกเสียหาย เห็นไหมครับเขาจะมีตัวกดคอครับพอวัวเข้าไปปุ๊บเนี่ย พอวัวเอาหัวทะลุเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาเขาจะก้มกินเลยเขาจะไม่งัด ถ้าเกิดว่าวัวบางตัวนิสัยไม่ดีเขาจะงัดเลยครับพองัดปุ๊บคอติดกับไม้ ก็จะงัดไม่ได้แล้วก็จะลดการสูญเสียได้เยอะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูโกดัง โกดังเก็บ อาหารเนาะ อ่าโกดังเก็บอาหารนะครับนี่ อันนี้ก็เป็นโกดังนะครับโกดังเก็บละอองข้าวโพดหรือฝุ่นข้าวโพดนะครับเขาก็จะเอารถ หกล้อนะครับเข้ามาปุ๊บมาเท แล้วก็ดันเข้าไปเลยนะครับดันเข้าไปแบบนี้เลยนะครับดันเข้าไปเลย เออ อันนี้น่าจะเป็นข้างในผมไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นอะไรอันนี้จะเป็น ละอองข้าวโพดหรือฝุ่นข้าวโพดอย่างดีเลยนะครับเนี่ยอย่างดีเลยนะครับเนี่ย โปรตีนสูงนะครับเลี้ยงอ้วนแต่อย่าลืมอย่าลืมนะครับน้ำน้ำอย่าให้ขาดแล้วก็ ต้องเสริมด้วยหญ้าด้วยนะครับไม่ใช่ว่าให้กินแต่ละอองข้าวโพดอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับต้องเสริมหญ้าด้วยครับเพราะเป็นอาหารหยาบ ทั้งนั้นเขาจะระบบการทำงานของกระเพาะและลำไส้เขาจะผิดปกติ อ่ะวันนี้ก็ฝากไว้ดูแค่นี้ครับเอาไว้เป็นเคล็ดลับใครอยากจะเลี้ยงวัวขุนหรือว่าจะเลี้ยงแบบ ง่ายๆอะไรเงี้ยครับดูดูกันไปสบายๆนะครับเราลองไปประยุกต์ดู ใครทำได้ก็ทำไปก็แล้วแต่ความสามารถของแต่ละคนเนาะ โอเคขอบคุณครับ
ครับแล้วอย่างเกษตรกรที่ยังไม่มีเบอร์ติดต่อหมอกวางนี่ติดต่อได้ที่เบอร์เบอร์ไหนครับช่องทางไหน
อ๋อ ของผมก็จะเป็นเบอร์โทรส่วนตัวก็จะเป็น ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์ สอง นะครับ โทรมาปรึกษาได้เกี่ยวกับเรื่องวัวเรื่องควายเรื่องอะไรเงี้ยโทรมาปรึกษาได้ครับ เพราะว่ามีอะไรก็ต้องช่วยๆกันครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยครับเชฟหนวด คนเลี้ยงวัวนะครับ เลี้ยงวัวไทยบ้านนะครับ เชฟหนวดเชฟหนวดนะครับอย่าลืมอย่าลืมโอเคขอบคุณครับ